สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาสอนเทคนิคการทำ PowerPoint ที่ใช้งานกันบ่อยๆนะคะ เริ่มต้นที่เทคนิคแรกนะคะ การคัดลอกและวางค่ะ สามารถทำได้ 5 แบบนะคะ อันดับแรกขอสร้างรูปขึ้นมา 1 รูปนะคะ ที่เราจะทำการคัดลอก วิธีที่ 1 นะคะ ทำการคลิกขวาเลือกคัดลอก แล้วก็คลิกขวาเลือกวาง อันนี้วิธีแรกจะเป็นวิธีที่เราใช้กันประจำนะคะ วิธีที่ 2 นะคะ คลิกที่รูป แล้วกด Ctrl C จากนั้น Ctrl V ค่ะ ก็จะได้รูปที่เราคัดลอกออกมาเหมือนกัน วิธีที่ 3 คลิกที่รูปแล้วก็กด Ctrl ค้างไว้นะคะ จากนั้นเราก็ลากเมาส์ออกมา วิธีที่ 4 นะคะ ทำเหมือนขั้นตอนที่ 3 เลย แต่กดเป็น Ctrl D นะคะ ก็จะได้รูปออกมาเหมือนกัน สุดท้ายวิธีที่ 5 นะคะ คัดลอกรูปแบบไหนก็ได้ค่ะ แต่ตอนวางให้คลิกขวาแล้วเลือกวางแบบรูปภาพนะคะ นี่ก็จะเป็นวิธีการคัดลอกและวางนะคะ ใครถนัดแบบไหนสามารถทำตามกันได้เลยนะคะ ต่อมาเทคนิคที่ 2 นะคะ การย่อขยายหน้าจอค่ะ เราสามารถคลิกที่ข้างล่างขวานะคะ สามารถเลื่อนหรือกดบวกลบเพื่อย่อขยาย หรือกด Ctrl แล้วหมุนลูกกลิ้งที่เมาส์ก็ได้เหมือนกันค่ะ ถัดมานะคะ เทคนิคที่ 3 การนำภาพเข้ามาในสไลด์นะคะ ให้เข้ามาที่แทรกเลือกรูปภาพ จากนั้นเราก็เลือกรูปที่เราต้องการจะนำเข้ามาในสไลด์นะคะ แล้วก็แทรกเข้ามาได้เลย นี่จะเป็นวิธีแรกนะคะที่เราสามารถทำได้ วิธีที่ 2 นะคะ ให้เราเข้าไปที่ไดรฟ์ที่เราบันทึกรูปเอาไว้ จากนั้นคลิกค้างไว้ที่รูปแล้วลากเข้ามาได้เลยค่ะ ส่วนวิธีที่ 3 นะคะ เราจะนำเข้ารูปจากเว็บนะคะ อันนี้จะเป็นเว็บ Freepik นะคะ โดยเขาก็จะมีรูปภาพพวกสัตว์พวกการ์ตูนอะไรให้เราเลือกใช้ได้ เราก็จะไปที่สไลด์ของเราเหมือนเดิมนะคะ เลือกที่แทรก แล้วก็ screenshot เลือกคลิปหน้าจอนะคะ จากนั้นมันก็จะขึ้นเป็นจอขาวๆมัวๆแบบนี้นะคะ เมาส์เราก็เป็นรูปตัวบวกแบบนี้ ให้เราขอบรูปภาพที่เราต้องการนะคะ จากนั้นรูปนั้นก็จะมาอยู่ที่สไลด์ของเราแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการนำเข้ารูปภาพสไลด์นะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการนำเข้ารูปภาพมาจากไหนบ้าง ถัดมาเทคนิคที่ 4 นะคะ การคัดลอกแบบทำซ้ำ นี่ขอเลือกรูปร่างเป็นรูปหัวใจนะคะ ใส่สีใส่อะไรให้เรียบร้อยนะคะ เลือกเส้นกรอบออกนะคะ เราก็จะได้รูป วิธีแรกนะคะ ที่เราทำก็คือ Ctrl D ค่ะ ก็จะได้รูปขึ้นมาแบบนี้ แล้วมันจะทำการจำการคัดลอกของเรานะคะ ว่าครั้งต่อไปเรากดซ้ำไปเนี่ย รูปมันจะขึ้นมาเรียงต่อกันไปเรื่อยๆ ให้เรากด Ctrl D เหมือนเดิม อันนี้ถ้าเราต้องการมาข้างล่าง เราก็กด Ctrl D เหมือนเดิมค่ะ แต่ย้ายรูปมาไว้ข้างล่าง ในตำแหน่งที่เราต้องการนะคะ จากนั้นเราก็กด Ctrl D เหมือนเดิมค่ะ รูปก็จะเรียงต่อกันลงมาข้างล่าง ทีนี้ถ้าเราจะทำทั้งหมดเนี่ย ให้เราคุม แล้วก็กดคัดลอกมาไว้ข้างล่างได้ มันจะง่ายกว่า ทำเหมือนกันกับอีกฝั่งหนึ่งค่ะ กด Ctrl แช่ไว้แล้วลากมานะคะ เรียบร้อยค่ะ ก็จะได้แบบนี้ ถัดมานะคะ ทางเทคนิคที่ 5 นะคะ การขอบตัดรูปให้ได้สัดส่วนนะคะ ให้เข้ามาที่แทรกเลือกรูปภาพค่ะ จากนั้นเราก็เลือกรูปภาพที่เราต้องการจะนำมาขอบนะคะ เลือกเป็นรูปนี้แล้วกันนะคะ ก็แทรกรูปเข้ามานะคะ จากนั้นคลิกที่รูปค่ะ เลือกขอบตัด ตัดในอัตราส่วน 1:1 นะคะ คลิกไปก็จะขึ้นกรอบนี้ เราก็ขยับรูปให้ตรงนะคะ จากนั้นเราก็ขอบ แล้วก็มาเลือกขอบตามรูปร่างนะคะ ในที่นี้เราจะเลือกเป็นรูปวงกลมนะคะ ก็คลิกก็จะได้แบบนี้ เรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อมาเทคนิคที่ 6 นะคะ การลบพื้นหลังค่ะ จะทำให้มันโปร่งใสนะคะ ก็คืออันนี้เราจะสร้างพื้นหลังเอาไว้นะคะ เราก็เอารูปมาใส่ โดยการไปครอปรูปมานะคะ เอาเป็นรูปนี้แล้วกัน เราก็ทำการครอปรูปภาพมาค่ะ ทีนี้มันมีพื้นหลังติดมาด้วย ให้เราทำการเอาพื้นหลังออกนะคะ จากนั้นก็จะขึ้นเป็นสีม่วงๆแบบนี้ ให้เราลากมาที่ขอบค่ะ ให้ชิดขอบเลย จากนั้นมันมีส่วนที่หายไปอยู่ ให้เรามาคลิกที่เครื่องมือนี้นะ มันจะเป็นรูปดินสอ เราก็เอาดินสอวาดไปนะคะ ให้ได้ตามที่เราต้องการ เสร็จแล้วให้มาคลิกที่เครื่องหมายถูกตรงนั้นนะคะ คงการเปลี่ยนแปลงไว้ ก็จะได้แบบนี้ เราก็ปรับ เดี๋ยวจะทำให้ดูอีกรูปหนึ่งนะคะ ก็เข้ามาที่เว็บเหมือนเดิมนะคะ เราก็เลือกรูปภาพ นี้จะใส่เป็นรูปแมวดูนะคะ เมื่อเราได้รูปแล้วก็เข้ามาที่หน้าสไลด์นะคะ เข้ามาที่หน้าแทรก มาคลิปรูปนะคะ ก็เป็นแมวตัวนี้ ก็จะได้รูปเข้ามา จากนั้นก็ลบพื้นหลังนะคะ ก็ลากไป ก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วก็ติ๊กเครื่องหมายถูกโครงการเปลี่ยนแปลงนะคะ เรียบร้อย พื้นหลังก็จะหายไปแล้วนะคะ เราก็จะได้แมวตัวนี้ที่ถือกระดาษอยู่ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อมานะคะ เทคนิคที่ 7 การทำตัวอักษรโค้งนะคะ ให้เราเลือกที่กล่องข้อความ อันนี้จะพิมพ์ว่าตัวอักษรนะคะ เราก็จะปรับขนาดปรับฟอนต์ให้เรียบร้อยนะคะ จะได้เห็นกันชัดขึ้น ขยายให้มันใหญ่ขึ้นนะคะ นี้มาที่หน้ารูปแบบค่ะ เอฟเฟกต์ข้อความนะคะ ก็จะมีพวกเงา พวกการสะท้อน การเรืองแสงนะคะ มีแบบ3มิติบ้างอะไรบ้าง ใส่เงา ใส่สะท้อนอะไรได้มากมาย มีให้ตัวหนังสือนูนนะคะ เอียง ให้มันจะดูมีมิติมากขึ้น ทีนี้เราจะทำเป็นแบบโค้งก็เลือกได้มีรูปแบบให้นะคะ ก็สามารถเลือกได้ตรงนี้ นี่ยกตัวอย่างเป็น อันนี้แล้วกัน ถัดมานะคะ ก็จะเป็นเทคนิคที่ 8 การเติมภาพลงตัวอักษร วิธีการทำก็คือเราคลิกที่กล่องข้อความค่ะ สร้างข้อความขึ้นมาพิมพ์ว่าตัวอักษรเหมือนเดิมเลยนะคะ จากนั้นเราก็ใส่เปลี่ยนฟอนต์นะคะ เพิ่มขนาดตัวอักษร เพราะว่าเราจะได้เห็นชัดเจนนะคะ ว่ามีการเปลี่ยนแปลงไหม วิธีแรกนะคะ ให้เราคลิกที่ตัวอักษรนะคะ เลือกรูปแบบ มาที่สีเติมข้อความนะคะ เลือกรูปภาพ แล้วเราก็เลือกรูปภาพที่เราต้องการนำมาใส่ไว้ในตัวอักษรของเรานะคะ ก็กดแทรกเข้ามา ก็จะได้แบบนี้ เป็นรูปภาพที่อยู่ในตัวอักษรเป็นพื้นหลังแบบนี้นะคะ วิธีที่2ก็คือสร้างกล่องข้อความมาใหม่ค่ะ จะเป็นการเอาพื้นหลังที่เราสร้างขึ้นมาเองนะคะ มาไว้ในพื้นหลังตัวหนังสือของเรา ก็เพิ่มขนาดตัวอักษรมาก่อน นี่เลือกรูปแบบที่เป็นสี่เหลี่ยมนะคะ ให้มีขนาดเท่ากับที่เราพิมพ์ไว้ จากนั้นนะคะก็ขยายให้เท่า ก็มาที่รูปแบบเหมือนเดิมค่ะ สีรูปร่างนะคะ ก็เลือกสี ว่าเราต้องการจะใช้สีไหนนะคะ เอาเส้นกรอบออกนะคะ จากนั้นเราจะใช้เส้นโค้งนะคะ ในการมาทำเป็นไล่สีให้เป็นคลื่นนะคะ อันนี้ทำคร่าวๆนะคะ นี่เวลาเราจะลากลงมาให้กด Ctrl นะคะ แล้วก็ลากลงมา แล้วก็หยุด แล้วกด Ctrl แล้วเราก็ลากไป โอเคค่ะ ก็จะได้แบบนี้ เราก็ใส่สีนะคะ ไปที่รูปแบบเหมือนเดิม เลือกสีนะคะ จากนั้นก็เอาเส้นขอบออกเหมือนเดิมค่ะ ก็จะได้แบบนี้ จากนั้นเราก็คลิกที่รูปนะคะ ก็ไปที่รูปแบบ เลือกเอฟเฟกต์ข้อความนะคะ จากนั้นเราก็คลิกมาที่รูปเหมือนเดิมค่ะ คลุมทั้งหมด คลิกขวานะคะ คัดลอก จากนั้นก็คลิกที่ตัวอักษรนะคะ แล้วก็คลุมทั้งหมด ทางขวามือให้เลือกตรงตัวเลือกข้อความนะคะ จากนั้นก็เติมรูปภาพหรือพื้นผิวค่ะ ก็จะได้ พื้นหลังที่เราสร้างขึ้นเองบนตัวอักษรของเรานะคะ แบบนี้ เรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อมาเทคนิคที่ 9 นะคะ คีย์ลัดสร้างสไลด์สร้างไฟล์นำเสนอนะคะ วิธีแรกก็คือ Ctrl M นะคะ ก็คือการสร้างหน้าสไลด์ใหม่ เดี๋ยวจะลองทำให้ดูนะคะ โดยการกด Ctrl แล้วก็ M นะคะ ก็จะได้หน้าต่างแบบนี้ขึ้นมา เป็นหน้าเปล่าๆแบบนี้นะคะ วิธีที่ 2 ก็คือ Ctrl N นะคะ เพื่อสร้างไฟล์นำเสนอใหม่ นี่กดออกมาแล้วก็จะเป็นหน้าใหม่แบบนี้นะคะ เป็นไฟล์ใหม่อีกไฟล์หนึ่งเลยนะคะ ก็มีทั้งหมด 2 แบบ นี่หน้าเปล่าลบออกก่อนนะคะ ถัดมานะคะ เทคนิคสุดท้าย คีย์ลัดในการเซฟนะคะ สามารถทำได้ 2 วิธีนะคะ ก็คือกด Shift Ctrl S นะคะ หรือ F12 นะคะ เพื่อเซฟ เมื่อเรากดเข้ามาก็จะเป็นหน้าต่างแบบนี้นะคะ ก็สามารถเปลี่ยนชื่อแล้วก็บันทึกได้นะคะ ก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ